กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
กันหน่อย
มาให้เห็นหน้าบ่อยๆหน่อยทักทายเพื่อนๆหน่อยนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับโอเค
แต่ว่า ถ้าไม่เจอผมผมว่า ผมฟาร์มลูกเมืองอย่างเงี้ย
โอเคได้ครับได้
งานดำนี่ส่งวันต่อวันไหมอะหรือว่ายังไง
ถ้าวันต่อวันได้ก็วันต่อวัน
ไม่มีใช่ไหมพี่
กูกลัว
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
จะไม่ทันกันไงถ้าเกิดไม่
ครับ ครับ
โอเคครับ
ถ้า
ได้เจอกันน้อง
แล้วแต่อะแล้วแต่หัวบ้านเลย
อ่ะ
เจอกัน
แต่ถ้าเกิด
อ่ะ
ครับลุง
เอาวันนั้น มึงคุยกับลุงไปมึงมึงบอกจะออกถูกไหมเดี๋ยวนี้ใครครับ
ฮัลโหลครับสภา
ไม่ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่สภาครับ
อ๋อเหรอครับนึกว่า
มันเป็นเสื้อใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่อืมไอ้เฮียเดี๋ยวกูหวดแม่งเลยสัส
โอ้ โห เฮียอย่างเฮีย
อืมอยากจะพูดสภาบ้านบ้านไหนมึงวะไอสัตว์โลโก้ข้างหลังหลาขนาดเนี้ยไอ้เฮีย
เฮียผมว่าทักถูกคน
หน้าตบแม่งจริงเลยเฮียอืมของขึ้นเลยบอกกูสภา
โอ้โอ้
อ่ะโอเคอ่ะวันนั้นคือเราบอกจะออกถูกไหม
ใช่ครับวันนั้น
อ่ะจะออกไหมเดี๋ยวจะพาไปออกพร้อมยัง
ถ้าวันนี้วันนี้ไม่ออกครับ ไม่ออกแล้ว
อ่ะแล้ววันวันนั้นเราทำไมถึงคิดว่าจะออก
ในมุม
ได้ได้
ที่ผมบอกที่ผมบอกลุงไปว่า ที่ผมจะออกเพราะว่าแน่นอนที่ผมคิดไว้ตอนนั้นคือ มันมีมันมันผมต้องตกเป็นเป้าแน่ในตอนนั้น
ตอนนี้ด้วย อืมอ่ะต่อ
นั่นแหละครับ ก็ที่บอกไป เพราะว่าผมแบบโดน โดนแบบว่า โดนโดนโดนในเรื่องของตรงนั้นไป ก็เลยแบบ ผมไม่ได้มีหลักฐานที่จะแบบมาให้ให้ลุงดูว่าความจริงมันคืออะไร ก็เลยแบบ ถ้าแบบมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ผมว่า แบบเขาอาจจะเล็งมาที่ผมณตอนนั้น ผมก็เลยบอกลุงว่าเอาผมไปออกก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดแบบว่าแก๊งยังไม่พร้อมและยังไม่อยากคุย
อ่ะ ก็คือจะบอกว่า คือที่ลุงบอกมึงเนี่ยเขาไม่ได้มาจับจ้อง ตัวเขาอะไรเขาบอกด้วยความหวังดีแต่มึงอ่ะ กลับประชด บอกจะออกจะออกเนี่ย คือไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นเลยนะเว้ยมึงเราอยู่ด้วยกันมึงไม่ต้องมีหลักฐาน มีอะไรมีคลิปมีเหี้ยอะไรหรอก แต่มึงแค่พูดด้วยความจริงใจ แค่นั้นอ่ะมันมันไม่ได้ยากเลยนะเว้ย แล้วมันก็ต้องรู้ตัวว่า ตัวเองอ่ะ ทำอะไรไว้บ้าง ดื้อแค่ไหนเลื้อนแค่ไหน แล้วที่กูมาถามมึงเนี่ย คือคือตอนนั้นมึงคิดดีแล้วใช่ไหมมึงพูดคำนั้นออกมา
ครับผมตอนนั้นนะครับเรื่อง ด้วยอารมณ์ของผมเองครับเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
อ่ะแล้วมันแล้วมันห้ามกับคนรอบตัวไม่ได้เหรอ มันห้ามกับคนใกล้ชิดไม่ได้เหรออารมณ์เนี่ยอารมณ์ร้อนๆเนี่ย มันเว้นเว้นกับคนเข้าเข้าไอ้ข้างๆไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ครับมันมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอารมณ์ชั่ววูบอะครับลุง
เรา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 ไม่คิดเหรอก่อนที่จะพูดออกมาก่อนที่จะทำอารมณ์ชั่ววูบ ว่าว่าเราทำมันออกไปมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาเนี่ย
แค่ถามว่าใจเย็นกับคนรอบตัวได้ไหมมึงยังตอบไม่ได้เลย
มันยากเหรอวะ นะมันยากเหรอ
กับคนในแก๊งผมผมใจเย็นได้อยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วที่ทำไปมัน เราก็ทำไม่ทำทำได้ไหมอันนั้นคิดว่าทำได้ไหมเมื่อกี้ ที่ทำไปบอกจะออกจะออกเนี่ยเปิด shouting เนี่ยกับคนอื่นเยอะๆเนี่ย แล้วทำไมตอนนั้นทำไม่ได้
ตรงนั้นผมพลาดเองครับผมพลาดตรงนั้นเลย ซึ่งมันก็ พลาดมาตั้งแต่ตรงนั้น
หรือว่าลุงไป ทำอะไรให้มึงไม่ชอบหรือว่าหรือว่าอะไรยังไง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
รู้ไหมบางทีการที่แบบ แต่ก่อนกูก็เป็นนะ อารมณ์ร้อน หัวร้อน ด่าเรื้อน ก็เคยเป็นนะ แต่กูไม่เคยทำกับคนข้างๆหรือว่าคนรอบตัวเลยนะ คือมันมันไม่ใช่เรื่องเว้ย ว่ามึงจะมาออกเวประชดออกเว หัวร้อนใส่ ลุงโฟกเนี่ยอะลุงโฟกเนี่ย เขาเตือนเขาพูดด้วยความหวังดีนะ ถ้าเป็นคนอื่นอยู่เนี่ยมึงได้ออกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วหรือว่าถ้ากูอยู่หรือว่าถ้าป้ามึงอยู่เนี่ย กูจะพามึงไปออกเลย หรือว่าตอนเนี้ยถ้ามึงคิดได้เดี๋ยวกูพามึงไปออกเลย ตอนนี้เลย เพราะว่ามึง อยู่ด้วยกันมาก็ก็นานพอสมควรอ่ะเตือนไว้ก็หลายรอบ คือกูพูด เพราะไม่ได้อยากให้แบบ ไม่อยากให้เป็น อยากให้มึงโตได้แล้ว แล้วอย่างกูก็พูดมาโคตรเยอะพูดมาเตือนมึงตั้งแต่อยู่ ที่เก่าก็เยอะ โอกาสมึงเนี่ยรู้ตัวไหมว่า มันมีคนเคยเป็นแบบเองเนี่ย แล้วพี่เอาออกออกไม่พออุ้มอาวุธเอาอาวุธหายอีกนะ แล้วก็ไม่คุยเลยตัดขาดเลย แต่เป็นเองเนี่ยพี่เนี่ย ให้โอกาส บอกคนอื่นว่า น้องเนี่ย น้องมันมีโอกาสน้องมันควรให้น้องโอกาสมันน้องมันยังเด็ก คนอื่นพูดกรอกหูกูก็เยอะบอกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วรีวายเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่กูก็บอกว่า น้องมันยังมันยังมันปรับได้ขอขอให้คุยกับมัน เออแต่พอกูรู้ข่าวว่ามึงแบบเป็นอย่างเงี้ย กูก็ไม่โอเคอ่ะ อ่ะแล้วมันจะเอายังไงต่ออ่ะ ลองพูดมาดิ ยังอยากอยู่ต่อไหมอ่ะ
อยากครับอยาก
อ่ะถ้าอยาก ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะที่จะมาบอกอย่างนี้ จะไม่มีแล้วนะ เข้าใจไหม
ได้ยินครับได้ยินแต่เสียงมันขาดขาดหายหาย
ก็ปรับตัวซะ อย่าให้มีอีก กูก็ไม่ไม่อยากเตือนแล้วไอ้เหี้ยเตือนมาเป็นสิบรอบแล้วมั้งเนี่ยให้โอกาสไปสิบรอบเนี่ยครั้งสุดท้ายเป็นสิบรอบแล้ว อย่าคิดว่าการให้โอกาสเป็นพูดเล่นนะเว้ยอันนี้ จริงจังนะไว้ก่อน ตามนั้นแหละ รีวาย ปรับปรุงตัวซะ
ได้ครับ ก็ขอโทษขอโทษทั้งลุงโบ๊กลุงหลำแล้วก็ป้าด้วยครับ
แล้วก็ไปใส่ชุดเหมือนลุงไป ใส่ชุดเหมือนลุง ไป
ได้ครับได้
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ